ถ้า พวกคุณเคยติดตามเฟซของอยู่ง่ายนะครับอยู่ง่ายทำง่ายก็จะเข้าใจว่าในเฟซอยู่ง่ายเนี่ย จะทำอาหาร ไม่เป็น แล้วก็มาหัดทำอาหารนั่นก็คือตัวผมเองผมไม่ใช่คนที่ทำอาหารเป็นนะครับแต่มาหัดทำอาหาร และอาหารที่ผมกินทุกอย่างมันต้อง อาหารที่เป็นยา กินให้เป็นยา มันเหมือนกับ การทำข้าวต้มเนี่ยผมก็จะหนักที่พริกไทยดำกระเทียมแล้วก็ขิง การที่คุณกินขิงมากๆเนี่ยมันช่วยขับลมและอย่างช่วยต้านมะเร็งด้วยนะครับ พริกไทยนี่ก็ช่วยขับลมส่วนกระเทียมเนี่ย มันช่วย เกี่ยวกับเรื่อง หวัด ต้านทานโรคต้านทานการแพ้อากาศอะไรหลายอย่างนะครับ กินไปเหอะสมุนไพรไม่ตาย ผมก็จะเริ่มบุบพริกไทยนะครับแล้วก็กระเทียมก่อน เมื่อวานก็ไปตลาดมาครับก็ไปซื้อผัก ก็ไม่ได้ซื้อต้นหอมมาอีก ไม่ใช่ลืมนะครับตังหมด แป๊วแป๊ว เมื่อเราบุก ได้ที่เสร็จเรียบร้อยเราก็เตรียมหม้อ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอเตรียมน้ำแป๊บนึง เราทำกันสดๆนะครับ มันก็อาจจะดิบๆหน่อย ไม่ว่ากันนะ เดี๋ยวผมปักกล้องแป๊บนึง สักครู่นะครับ ขอชัดนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำ ข้าวต้มในแบบฉบับของเก๋านะครับของแอดนาน คงจะงงนะครับเอาน้ำมันใส่หม้อไปด้วย สจูหลบไปก่อน ใส่กระเทียมพริกไทยครับ แล้วทำการผัด เดี๋ยวเราผัดให้กระเทียมหอมๆหน่อยนะครับ ต้องผัดนี่ใส่ขิงไปอีกนิดนึง เราใส่ขิงผัดด้วยนะครับแต่ใส่ไม่เยอะ ข้าวต้มที่ผมจะทำวันนี้เป็นข้าวต้มแบบราดข้าวนะครับเป็นน้ำราดข้าว เสร็จเรียบร้อยเราใส่น้ำลงไป วันนี้ทำข้าวต้มเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมคงทำไข่เจียว น้ำเพิ่มอีกหน่อยนึง อันนี้คือหมูเด้งนะครับ เดี๋ยวเราใส่หมูเด้งไว้ การใส่หมูเด้งครับ น้ำถ้าทานคนเดียวก็ใส่ ประมาณครึ่งแก้วก็ได้นะครับอันนี้ผมทำทานกับเมียสองคนก็จะใส่ประมาณแก้วนึง หลังจากใส่หมูเด้งแล้วคราวนี้เราก็ใส่ขิงเติมลงไปครับผม ปรุงรสเหมือนเดิมด้วย ซีอิ๊วขาว1 ทัพพี เดี๋ยวเรารอหมูรอน้ำเดือดแล้วหมูสุกนะครับก็จะ ปิดไฟ ไว้ครับ เสร็จแล้วแค่นี้ เดี๋ยวสักครู่ ผมคลุกข้าวก่อน พุทโซจูพันแข้งพันขาเนาะ เสร็จเรียบร้อยเราก็คดข้าวสวยนะครับดับแก๊ส นี่นะครับ เราก็จะคดข้าวมา แล้วก็ ตักข้าวต้มใส่ได้เลย ช่วง อากาศเย็นๆนะครับทำเช้าๆดีครับโล่ง มันจะร้อนๆ อบอุ่นร่างกาย พอดีแฟนผมเขาไม่ชอบทานแบบไอ้ ข้าวที่ลงไปต้มนะฮะ เพราะบางทีทำทานสองมื้อแล้วข้าวมันจะอืด เขาชอบแบบข้าวต้มราดข้าว ทำแบบเป็นน้ำราดข้าว โอเคนะครับ เดี๋ยวขอปรับ กล้องแป๊บนึง เราเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ ใส่พริกไทยป่นอีกนิดนึง ง่ายๆใช่ไหมครับข้าวต้ม เช้านี้อาหารเช้า กล่องเอียงเนาะ อาจจะเช้าไปหน่อยนะครับ แต่ก็อย่างว่าคนทำงานไกล สำหรับ ผมขอฝากไว้สำหรับคนที่ติดตามเฟซอยู่ง่ายทำง่ายนะครับ ตอนนี้เฟซโดน ทาง Facebook แจ้งเตือนให้ ยืนยันตัวตนเลยถูกปิดใช้งานไป 30 วันนะครับ ผมก็เลยต้องมานั่งไลฟ์ทำกับข้าวที่เพจเก่าแทน ซึ่งเดิมทีเพจเก่านี่จะทำการไลฟ์แต่กับแก้มนะครับ ก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เริ่มทำกับข้าวเริ่มอะไรก็คือ เราได้คุยกับกลุ่มสมาชิกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะรวมกัน คือ การทำกับข้าวของอยู่ง่ายเนี่ยก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดที่เพจเก่าด้วยแล้วกันนะครับ ก็ ไม่ต้องงงอะไร ส่วนข้าวต้มเช้านี้ ข้าวต้มหมูเด้งนะครับข้าวต้มขิงทำง่ายๆก็ลองทำทานกันดูนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็รักษาสุขภาพกันให้ดีๆ ด้วยนะครับด้วยความห่วงใยของผมแอดนาน จากเพจเก๋าฮอลิเดย์สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่อาจพบกันใหม่ตอนเย็นนี้หรือพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะครับบ๊ายบาย